นี่ก็ผ่านมากี่เพลาแล้วข้าสึกก็โอบล้อมเข้าจากท้ายจัตุรทิศยังไม่เห็นจะมีผู้ใดมาช่วยฝ่ายเราก็บาดเจ็บล้มตายกันะนาวหากเป็นเยี่ยงนี้เห็นทีเราต้องเป็นฝ่ายพ่ายสึกเป็นแม่นมั่นลักเลอเอ๋ยพูดอะไรของมึงเนี่ยเชยชิบหายเลยมึงเป็นคนโบราณไง ก็ยิงงจัไอ้ชินทำไมมึงต้องไว้ผมทรงเฮี้ยนี้ด้วยวะยางกระตุ่มหมานนิพี่ผมมึงอะกูแฟชั่นเว้ยนาคจ๋านี่เพื่อนเพื่อนพี่เองจ้ะนี่นากเมียกูมียมากแม่งโคตรแจมเลยวะคนไปไหนหมดวะเฮ้ทำไมตลาดมันวายเร็วจังวะนี่มึงยังไม่รู้จริงๆใช่ไหมไอ้มากว่าไอ้นาคมันเป็น ดันป่าโป้งใหมากเลยน้าก่ะเีน้ามันก็เลยเอาถึงตายเฮ้ยอีอ๊อกเอ็นอีอืดอกอุดอั๋งเอิร์ดอันนั่นอีกเองเอ้ยพูดอะไรของมึงวะฮะเอ็นเอ็นอีอะไรใครจะฟังออกอีนอฟเป็นเป็นอะไรหรอจ๊ะนี่ไปเก็บของแล้วเพลินเหอะแล้วเร็วเราจะปล่อยให้มาอยู่กับผีจริงๆเหรอวะแล้วต้องหาวิธีบอกความที่ใหญมากกว่ะจะเล่นใบคำกันใช่ไหมนก ทั้งข่าวเสื้อเออหน้าไม่ใช่เมียผีผีเสื้อทุกอ่ะไอชีมันตอบผิดใช่ไหมเต๋อเออใช่ไอชีทายผิดว่ะก็จะผิดได้ยังไงวะก็เนี่ยเสื้อเนี้ยผีจะรีไปไหนกันล่ะจะพี่ฉันยังไม่ได้ใบเลย ฉันก็แค่อยากจะอยู่กับคนที่ฉันรักพวกพี่ไม่ยุ่งอะไรด้วยอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่ารักหรอกเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวมงอย่าไปยุ่งกับ